นี่จ้า ไข่พะโล้หมูสามชั้นนะจ๊ะ เราก็ต้มไข่ให้สุกนะคะ แล้วก็ผัดหมูสามชั้นใส่เครื่องพะโล้ก่อนนะคะ นะจ๊ะ แล้วก็มาใส่น้ำนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้แห้งนะจ๊ะ ปรุงรสให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้น้ำแห้งนะจ๊ะ นะจ๊ะ ไข่พะโล้ก็จะเป็น ไข่ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วทำให้อร่อยนะจ๊ะ ไม่ทำให้ไข่เหนียวเนาะ กรุบกรับกรุบกรับนะจ๊ะ นะคะ นะคะ นี่ค่ะ นะจ๊ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนแห้งเนาะ ปรุงรสให้เรียบร้อยนะคะ นะคะ จะไข่พะโล้นี่ส่วนมากจะออกหวานนิดนึงนะคะ น้ำแห้งแล้วเราก็ใส่ผักชีลงไปด้วยนะคะ ใส่ผักชีลงไปด้วยนะจ๊ะ นะคะ ใส่ผักชีลงไปนะคะ ก่อนปรุงรสนะจ๊ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่กระดูกหมูไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ กระดูกนะคะ นะคะ โครงหมูกระดูกหมูนะ ช่วยให้น้ำหวานขึ้นนะจ๊ะ นะคะ